ทำไมต้องนั่งสมาธิ เหตุผลที่คนเราจะต้องนั่งสมาธิก็มีอย่างน้อยถึง3เหตุผล ประการที่1เพื่อลดปัญหาและความขัดแย้งในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา ปัญหาส่วนมากนั้นเกิดจากการคิดด้วยจิตที่ฟุ้งซ่านไปในเรื่องราวต่างๆ ถ้าเราฝึกสมาธิจิตของเราจะตั้งมั่น จะทำให้เราเห็นอะไรไปตามความเป็นจริง และจะลดปัญหาการกระทบกระทั่งลงได้ ประการที่2การฝึกสมาธิจะทำให้เราค้นพบความสุขที่อยู่ภายใน ความสุขของคนทั่วไปเกิดจากสิ่งที่เรียกว่ากามสุข การได้เห็นได้กินได้เสพได้สัมผัสและมีความสุข แต่พอเราปล่อยวางสิ่งเหล่านั้น ใจเราจะกลับคืนมาสู่ภายใน พอเราฝึกสมาธิจิตกลับมาตั้งมั่นอยู่ภายใน จะทำให้เราได้สัมผัสกับความสุขที่ละเอียดประณีตกว่าความสุขที่เรียกว่ากามสุข ซึ่งเขาเรียกว่าฌานสุข เป็นความสุขที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวของเรา ประการสุดท้ายที่สำคัญที่สุด การฝึกสมาธิจะนำเราไปสู่การกำจัดกิเลสที่อยู่ภายในใจของเรา ก็คือความโลภ ความโกรธ ความหลง เช่นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าในกาลก่อนท่านได้ปฏิบัติให้เราดูเป็นตัวอย่าง